ใต้ฝุ่นไมสักสร้างความเสียหายวงกว้างทั้งในประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้น หลังจากที่พายุใต้ฝุ่นไมสักพัดเข้าถล่มญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ อิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นไม้สัก พายุใต้ฝุ่นลูกที่ 9 ของฤดูกาลที่พัดเข้าถล่มทั่วเกาหลีใต้ ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรง อาคารสิ่งปลูกสร้างราว 800 แห่ง พังเสียหาย ต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่นลงมา การสัญจรทั้งทางบกและทางอากาศได้รับผลกระทบ ล่าสุดเที่ยวบินในประเทศ 92 เที่ยวถูกยกเลิก เนื่องจากประกาศเตือนภัย ลมกระโชกแรงและคำเตือนพายุ ยังมีผลบังคับใช้ตามสนามบินหลายแห่ง บ้านเรือนประชาชนราว 200,000 หลัง ในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกและทางตอนใต้ของประเทศไม่มีไฟฟ้าใช้ มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 1 คนเป็นหญิงวัย 60 ปี ในเมืองปูซาน หลังจากได้รับบาดเจ็บจากกระจกหน้าต่างแตก และก่อนหน้านี้ประชาชนกว่า 2,200 คนในพื้นที่เสี่ยงได้อพยพออกไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเกาหลี ระบุว่าพายุดังกล่าวกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ หลังเคลื่อนตัวมาถึงทะเลตะวันออกด้วยความเร็วลมสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พร้อมคาดว่าหลายพื้นที่ของประเทศจะเผชิญฝนตกหนักและลมกระโชกแรงต่อไปอีกสักระยะ จนกว่าพายุจะเคลื่อนออกจากประเทศ ส่วนที่ญี่ปุ่น นอกจากภูมิภาคคิวชูจะเผชิญกับอิทธิพลของพายุไม้สักที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักคลื่นลมแรงในทะเลเที่ยวบินกว่า 100 เที่ยวถูกยกเลิก และรถไฟความเร็วสูงระงับให้บริการชั่วคราวแล้ว ล่าสุดพบว่าประชาชนบนเกาะคิวชูได้รับบาดเจ็บ 18 ราย และคิวชูอิเล็กทริกพาวเวอร์ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าระบุว่าบ้านเรือนประชาชนบนเกาะคิวชูมากกว่า 80,000 หลัง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดนางาซากิไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นการชั่วคราว ด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนเตรียมรับพายุอีกลูกหนึ่ง คือพายุใต้ฝุ่นไห่เฉินที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และจะพัดเข้าใกล้พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้และตะวันตกของญี่ปุ่นภายในวันอาทิตย์และวันจันทร์หน้า และมีรายงานจากญี่ปุ่นว่าพายุใต้ฝุ่นไมสักแผลงฤทธิ์ลูกเรือ 43 คน พร้อมวัวเกือบ 6,000 ตัวหายวับนอกฝั่งญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่รักษาการชายฝั่งญี่ปุ่นค้นหาเรือขนส่งปศุสัตว์สัญชาติปานามาชื่อ Gulf Livestock 1 ที่หายไประหว่างแล่นอยู่นอกชายฝั่งอามามิโอชิมะทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศที่มีลูกเรือ 43 คนและวัว 5,867 ตัวอยู่บนเรือ ด้านโฆษกของหน่วยรักษาการชายฝั่งญี่ปุ่นเผยว่าขณะเรือแล่นอยู่นอกชายฝั่งของเกาะดังกล่าวมีลมแรงและฝนตกหนักส่วนเจ้าหน้าที่ก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือลำนี้และหลังจากออกค้นหาก็ช่วยชีวิตลูกเรือได้เพียง1คนเมื่อช่วงคืนวานนี้วันที่ 2 กันยายน ส่วนลูกเรือ 43 คนที่เดินทางมากับเรือลำนี้มีชาวฟิลิปปินส์ 39 คนชาวนิวซีแลนด์ 2 คนและชาวออสเตรเลียอย่างน้อย 1 คนรวมอยู่ด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จาก Mr. Band และสนุก .com นะครับและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่มีความเสียหายวงกว้างที่เกิดขึ้นหลังจากที่พายุใต้ฝุ่นไม้สักเข้าถล่มทั้งที่ญี่ปุ่นและที่เกาหลีใต้นะครับก็ขอให้พายุนี้พัดผ่านไปโดยเร็วและไม่สร้างความเสียหายให้กับทุกประเทศหลังจากนี้ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ